พร้อมให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ หลังจากลาสิกขาบทสำหรับหนุ่มมากความสามารถอย่างมิตร มิตรชัย น้องชายของคุณเอ ไชยาค่ะ หลังจากที่บวชเป็นเวลาเกือบ 1 เดือนนะคะ เพื่อตอบแทนคุณพ่อแม่ค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจกับทีมข่าวนะคะ ว่าตนเองเนี่ยได้ปล่อยวาง ตอนบวชก็แบกทุกข์ไปด้วย เราเห็นสาเหตุของทุกข์จริงๆ ตัวเราก็ได้ชดใช้กรรมแล้ว หลังจากนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งการบวชในครั้งนี้ก็ยังได้เรียนรู้อะไรมากมาย รวมถึงเรื่องของสติที่ได้นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ
ครับตอนไปบวชนั่นแหละครับก็จริงๆผมบวชเป็นระยะเวลาไม่นานมากครับแต่ว่าในทุกๆวันที่ได้บวชเนี่ยก็ตั้งใจปฏิบัติเต็มที่ได้เรียนทั้งในตำราบ้างแล้วก็ได้เรียนรู้จากการวิปัสสนาสมาธิกรรมฐานด้วย
อืม ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็จากประสบการณ์ชีวิตที่มันผ่านมาเนาะมันก็เลยทำให้วันที่เราไปบวชเนี่ยมันทำให้เราปล่อยวางแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตได้เยอะมากครับผมบอกเลยว่าคนที่ครอบครัวทักกันหมดเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก
ค่ะ ช่วงที่บวชเราบวชเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่คะคุณมิตร
ประมาณเกือบเดือนครับแต่ก็ไม่ถึงปีด้วยคิวการแสดงที่มันมีการรับไว้ล่วงหน้าแล้วสถานการณ์โควิดขยับมาด้วย
อืม อืม
ทีนี้ครับเลยจำเป็นจะต้อง ได้ระยะเวลาแบบบีบบังคับนะครับ ในการบวชไม่ได้แบบว่ายาวมากแต่ก็ตั้งใจเต็มที่เลยเป้าหมายของการบวชเนี่ย
อืม
จริงๆเลยอะผม บวชให้พ่อกับแม่
ค่ะ
เพราะว่าเป็นตั้งใจมานานมากแล้วครับแล้วก็พอจังหวะได้ พอดีก็เลยคิดว่ารีบทำให้ท่านก่อน เนื่องจากว่าอย่างที่ผมผ่านเหตุการณ์อะไรมานะครับมันทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งใกล้ตัวและสำคัญที่สุดก็คือพ่อกับแม่เรานี่แหละครับน้ำตาไหลแต่เป็นน้ำตาไหลแบบรอยยิ้มอะครับ
ค่ะ
คือท่านมอง ตั้งแต่เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจนมาถึงวันบวชเนี่ยเหมือนลูกเปลี่ยนไปแล้วก็โตขึ้นพ่อกับแม่ก็ ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่และซึ่งผมเองผม
ค่ะ
เริ่มต้นชีวิตใหม่มาจากการที่เราได้บวชเรียนใส่ผ้าเหลืองตรงนั้นผมก็รู้สึกว่ามันปล่อยวางจริงอะครับแล้วมันได้อยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ อืม แน่นอนกับการบวชค่ะเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้างเรามีอะไรนำแบบเหมือนมาใช้ในชีวิตประจำวันณตอนนี้บ้างไหมคะ
มีครับผมถ้าสมมุติว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ ที่ใกล้ตัวที่สุดเลยคือเราได้สติมาใช้
ค่ะ
กับงาน ในชีวิต คำว่าพื้นฐานที่บอกว่าให้เราอยู่กับปัจจุบันหรือว่าอยู่กับปัจจุบันโดยมีสติมันเป็นคำพูดพื้นแต่มันทำยากนะครับผมบอกเลยว่าจริงๆยากแต่วันที่ผมได้ไปบวชเนี่ยผมได้ฝึกอยู่กับลมหายใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ว ว่ามันเป็นอะไรที่มันติดตัวมาจนเราสึกมาแล้วเราก็ยังทำอยู่แล้วมันทำให้เราสามารถเรียงลำดับการทำงานก็ได้หรือว่าเรียงลำดับการใช้ชีวิต ในครอบครัวก็รู้สึกเหมือนมันมีสติแล้วมันแข็งแรงขึ้นเยอะมากผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำตลอดและอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ อืม
มันได้การปล่อยวางอย่างที่บอกครับตอนไปบวชเนี่ยเราแบกทุกข์ไปด้วยแต่พอเราได้เข้าทุกข์เราเห็นสาเหตุของทุกข์ว่าจริงๆตัวเราเราก็ได้ผ่านการชดใช้หรือผ่านการรับเคราะห์กรรมมาเป็นที่เรียบร้อยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อมันจบแล้วมันต้องวางจากใจเราด้วย
อืม
ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเลือกที่จะให้โอกาสตัวเอง
ค่ะ
เดินหน้าแล้ว งานต่อ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ